สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม สื่อข่าวของเวียดนามได้ตีข่าวว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมจะยกเลิกสัญญากับอากิระ นิชิโนะผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชาวญี่ปุ่น ซึ่งคาดว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะดึงลีลิมเซียง โค้ชชาวเกาหลีใต้มาทำหน้าที่แทน จากเพจข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ทีมชาติไทยมักใช้โค้ชที่เล่นเกมรุกและสวยงาม ส่วนโค้ชเกาหลีใต้ชอบเล่นเกมรับและดุดัน ถ้าสมาคมฟุตบอลของไทยแลนด์จะใช้โค้ชเกาหลีใต้จริง นั่นแสดงว่าพวกเขาต้องการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไป รายวัชและนิชิโนะทั้งสองคนเป็นโค้ชระดับโลก พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในฟุตบอลโลก แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการคุมทีมชาติไทย แล้วทำไมปาร์คฮังซอถึงประสบความสำเร็จกับทีมชาติเวียดนาม เหตุผลเพราะว่าปาร์คฮังซอรู้คลาสของนักเตะเวียดนาม และสามารถดึงเอาศักยภาพของนักเตะออกมาใช้ได้ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ปาร์คฮังซออาจไม่ใช่โค้ชที่เก่งที่สุด แต่เขาสามารถทำในสิ่งที่โค้ชดีๆหลายคนทำไม่ได้ เช่นเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่พิเศษ เพื่อรวมนักเตะให้เป็นหนึ่งเดียว ทุกคนเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน มีพ่อที่เป็นแบบอย่างและลูกที่เชื่อฟังที่มีความสามารถ เข้าใจกันรักกันทั้งในและนอกสนาม นี่เป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไป ถ้าไทยแลนด์ใช้โค้ชเกาหลีใต้จริง ต่อไปฟุตบอลระดับชาติในอาเซียน ก็จะมีสไตล์การเล่นที่รุนแรงดุดันเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป ในปัจจุบันมี 2 ประเทศในอาเซียนที่ใช้โค้ชเกาหลีใต้ มีอินโดนีเซียที่เล่นเกมรุนแรงสกปรก และเวียดนามที่เล่นเกมรุนแรงดุดัน ส่วนไทยแลนด์เล่นเกมรุกครองบอลสวยงาม ซึ่งแตกต่างกับสไตล์ฟุตบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไป อย่าคิดว่าการใช้โค้ชเกาหลีใต้จะประสบความสำเร็จทุกทีม แม้กระทั่งโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่คุมทีมระดับสโมสรในเวียดนาม ก็ถูกไล่ออกเกือบหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ในอนาคตอาเซียนจะกลายเป็นศึกของเกาหลีใต้ เพราะรู้ว่าเวียดนามประสบความสำเร็จกับโค้ชเกาหลีใต้ ดังนั้นทุกประเทศจึงอยากเลียนแบบเวียดนาม แต่ขอบอกว่าโค้ชแบบปาร์คฮังซอมีคนเดียวเท่านั้นในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ตามข้อมูลล่าสุดของสมาคมฟุตบอลแต่ละประเทศในอาเซียน ต่างให้ความสนใจกับโค้ชเกาหลีใต้มาก Fever in อาเซียนโค้ชเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไป มีเพียงโค้ชเกียรติศักดิ์เท่านั้น ที่จะพาไทยแลนด์กลับสู่ความยิ่งใหญ่ได้ทำไมไทยแลนด์ไม่มองหาโค้ชในประเทศที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงหรือเทียบเท่าโค้ชเกียรติศักดิ์ฉันว่ามันจะเป็นผลดีต่อไทยแลนด์มากกว่า คอมเมนต์ต่อไป รูปแบบการเล่นที่สวยงาม ตอนนี้มันคงไม่พอสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ มันมีความจำเป็นที่พวกเขาต้องหาโค้ชที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน เช่นโค้ชจากเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไป หวังว่าในอนาคตเกียรติศักดิ์จะเข้ามาแทนที่ปาร์คฮังซอเมื่อเขาเกษียณ โปรดอย่าได้หวนกลับไปคุมทีมชาติไทยอีกเลย คอมเมนต์ต่อไป ประเทศอื่นเขาไม่เข้าใจในความสำเร็จของปาร์คฮังซอและทีมชาติเวียดนาม ไม่ใช่มีแค่ปาร์คฮังซอคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เวียดนามประสบความสำเร็จ แต่รวมถึงทีมโค้ชชาวเกาหลีใต้ และนักเตะเยาวชนของเวียดนามที่มีความสามารถด้วย คอมเมนต์ต่อไป เวียดนามได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าในการพัฒนาฟุตบอล นั่นคือการพัฒนาการฝึกซ้อมของผู้เล่นเยาวชน และมีโค้ชที่มองเห็นและสามารถดึงศักยภาพของนักเตะออกมาใช้งานได้ คอมเมนต์ต่อไป ถ้าอยากให้ทีมชาติไทยกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง ต้องใช้โค้ชอย่างเกียรติศักดิ์เท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป ไทยแลนด์และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเรียนรู้ศึกษาประเทศเวียดนาม เพราะเห็นว่าพวกเราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ไทยแลนด์เห็นว่าเวียดนามประสบความสำเร็จกับปาร์คฮังซอ ก็เลยอยากเลียนแบบเวียดนามก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไป สมาคมฟุตบอลไทยควรถามคุณปาร์คฮังซอว่า ยังมีเพื่อนหรือญาติที่เก่งเท่าคุณไหม ช่วยแนะนำให้หน่อย คอมเมนต์ต่อไป เกาหลีใต้มีโค้ชหลากหลายสไตล์ และอาจจะมีโค้ชที่เหมาะสมกับฟุตบอลไทย หวังว่าไทยแลนด์จะพบโค้ชที่ใช่ เพราะยังไงคลาสของผู้เล่นไทยก็ยังสูงกว่าของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ไทยแลนด์ใช้ประโยชน์จากการจ้างนิชิโนะแค่ผลทางการตลาดเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป ถ้าแฟนบอลชาวไทยชอบสไตล์การเล่นแบบเกมรุกและไม่ปะทะ ควรใช้โค้ชชาติอื่นไม่ใช่เกาหลีใต้ เพราะแฟนบอลชาวไทยมักพูดเสมอว่า โค้ชเกาหลีใต้รู้แค่เกมรับและปะทะอย่างหนักหน่วง แต่ไม่มีเกมรุก คอมเมนต์ต่อไป ไม่ว่าไทยแลนด์จะนำเข้าโค้ชเกาหลีใต้กี่คนเวียดนามก็ยังแข็งแกร่งกว่า เพราะเวียดนามมีปาร์คฮังซอ แนะนำแฟนบอลชาวไทยนะ ควรเปลี่ยนประธานสมาคมฟุตบอลคนใหม่จะดีกว่า เพราะน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาตรงจุด คอมเมนต์ต่อไป บุคลิกของนักเตะไทยค่อนข้างที่จะคล้ายกันกับนักเตะลาตินอเมริกา ซึ่งหมายถึงการสร้างแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะใช้วินัยบังคับ ซึ่งการใช้วินัยบังคับอย่างเข้มงวดกับนักเตะไทย อาจจะใช้ได้ดีในตอนแรก แต่ระยะยาวในอนาคตฉันว่ามันไม่เหมาะสมกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อไป ผมแนะนำให้นำโค้ชเกียรติศักดิ์กลับไปคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง เพราะมันเหมาะสมที่สุดแล้ว เทคนิคของนักเตะไทยดีมาก นักเตะแค่ต้องการคนที่เขาเคารพและศรัทธาเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไป เป้าหมายของสมาคมฟุตบอลไทย คือต้องการกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นในยุคเกียรติศักดิ์อาเซียนเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างของทีมชาติไทยต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่อาเซียน งงมาก มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าสมาคมฟุตบอลไทยจะเลือกลีลิมเซียง ซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมเกาหลีใต้มาหลายปี และเป็นอดีตโค้ชของสโมสรฮองอัญญาลาย และสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ ฉันคิดว่าคลาสของลีลิมเซียงยังไม่ถึง แต่ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ